และวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอ้ยไม่ใช่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง โอ๊ยน่ารักอ่ะว่ายไปว่ายมาเนี่ยเขาจะว่ายเกาะกลุ่มกันแบบเนี้ยน่ารักมาก น่ารักจังเลยพี่ให้อาหารเต่าอยู่เหรอคะ
ครับผม
ให้อะไรเป็นอาหารเหรอคะ
เนื้อปลา
โอ้ ในนี้มันมีกี่ตัวคะพี่
มี3 ตัวครับ
ลาหนูอยากเห็นตอนที่พี่ให้จังเลย ไหนคะดูอาหารหน่อยค่ะ ตุ๊กตุ๊กอ๋อนี่เป็นเนื้อปลา ถึงแล้ว
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับโบนะคะที่ช่องโบโบสตอรี่นะคะและวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเอ้ยไม่ใช่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองโบจะบอกว่าแถวสมุทรสาครนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปชมกันนะคะเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าที่นี่นะคะจริงๆเคยเปิดมาแล้วนานมากๆแล้วเขาก็ปิดตัวไปจนมาวันนี้นะคะเขาก็ได้เปิดอีกหนึ่งครั้งนะคะโดยการทุ่มงบประมาณนะคะทั้งหมด19ล้านเลยทุกคนในการปรับปรุงนะคะแล้วก็รักษาพันธุ์สัตว์น้ำมาอยู่ที่นี่อีกหลายสายพันธุ์เลยซึ่ง เขาเพิ่งเปิดไปล่าสุดนะคะคือวันที่15กันยาที่ผ่านมา วันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่21ก็พาทุกคนมาเที่ยวกันนะคะคือจริงๆเลยวันเปิดเขาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูด้านใน นี่นะคะเป็นป้ายสำหรับเอาไว้ใครมานะคะก็คือถ่ายรูปได้อย่างสบายเลยนะคะทุกคนเพราะว่าป้ายมันใหญ่มากๆมากันแบบครอบครัวก็คือแบบ ถ่ายได้ครบทุกคนเลยเนี่ยพอเดินออกมามันก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยนะว่าจะบอกทุกคนว่าที่นี่นะคะเขาจะเปิดในเวลาในวันธรรมดาจะเปิดในเวลา 10 โมงเช้านะคะแล้วก็ปิดในเวลา 4 โมงเย็นนะคะแล้วก็หยุดทุกวันพุธนะคะทุกคนวันพุธทุกคนห้ามมาเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเขาจะปิดนะคะแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะคะจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงตรงนะคะจนถึง 5 โมงเย็นทุกคนโอเค ก็ลองดูวันสะดวกสะดวกแล้วมาเที่ยวกันนะคะ ถ้าใครมีน้องๆหนูๆนะคะ หรือบุตรหลานนะคะ ก็แนะนำอยากให้มาดูแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของที่สมุทรสาครนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดในวันที่ 15 ที่ผ่านมานี้เอง ก็มีอะไรแปลกใหม่ข้างในมากมาย ก็อยากให้ทุกคนลองแวะกันมาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนบอกว่าเข้ามาอยู่ในศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงทางเข้าด้านล่างด้านแรกเลย ตู้นี้นะคะ คือใหญ่มากเป็นตู้ทรงกลมนะคะ ก็คือปลาที่จะอยู่ในนี้นะคะ จะมีปลาจระเม็ดทอง แล่นลมนะคะ จะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็มีปลาขี้ตังเบ็ดวามิกิ ปากมันจะอุ้มๆหน่อย ก็มีปลาไหลมอเร่นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยหน้าตา ถ้าอยู่ในตู้ยังไม่เห็นนะทุกคน แล้วก็มีฉลามกบด้วย แต่ฉลามกบเหมือนโบจะเห็นนะ นอนอยู่ตรงนู้นอะ นั่นน่ะฉลามกบนอนอยู่
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาคร หรืออควาเรียมสมุทรสาคร เดิมนะคะเคยเปิดมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ได้ปิดปรับปรุงไป ณ ตอนนี้นะคะก็ทุ่มงบประมาณทั้งหมด 19 ล้านนะคะ เพื่อเป็นศูนย์แสดงสัตว์น้ำหรือศูนย์การเรียนรู้ โดยวันนี้นะคะได้เปิดให้เข้าฟรีค่ะ และในช่วงที่เปิดใหม่นี้นะคะ ก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า 100 ชนิดเลยค่ะ อาทิเช่น ปลากบ ปลาไหลมอเร่ ปลาตะกับลายบ้าง ปลาผีเสื้อนกกระจิบ ปลากระเบนทองจุดฟ้า ปลาเก๋า ปลากุเรา และกลุ่มปลาการ์ตูน ปลาสิงคโปร์แองเจิล ปลากระพงแดง ปลาบู่หน้าผี และปลาส้มเป็นต้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีลานบ่อเต่าด้วยค่ะทุกคน อย่างตู้นี้นะคะก็เป็นตู้ปลาปักเป้าค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ 4-5 ตัวนะคะ รอการเจริญเติบโต และยังมีปลาอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นปลาในท้องทะเลลึก ถ้าพูดถึงปลาทะเลน้ำลึก เราต้องดำลึกกันแค่ไหนคะ เราถึงจะได้เห็น แต่ถ้ามาที่นี่คือได้เห็นอย่างใกล้ชิดติดขอบตู้กันเลยค่ะ โบอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ หากวันหยุดไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี ลองแวะมาที่นี่กันนะคะ ยิ่งถ้าพาน้องๆหนูๆมาด้วยแล้ว จะได้เป็นการศึกษาธรรมชาติของปลาและสัตว์น้ำสายพันธุ์ต่างๆอีกมากมาย เพลิดเพลินไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ทุกคนโบก็เดินผ่านอุโมงค์ปลานะคะ ซึ่งแบบ จะเป็นเหมือนเราอยู่ใต้น้ำเลยค่ะทุกคน ในอุโมงค์เนี่ยนะคะ ก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยอ่ะแล้วก็ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ก็อย่างเช่นเนี่ยมีทั้งปลาหมอทะเลนะคะ ทุกคนแล้วก็มีปลากุเราสี่หนวด ปลาเก๋าเสือ แล้วก็มีปลากระพงขาว ปลาฉลามกบแล้วก็มีปลากระพงแดงป่าชายเลน แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะมันมีหลายตัวอยู่ในตู้อะ แล้วก็มีเหาฉลาม ปลาตะคองหรือปลาตะคองเหลืองปลาทูทอง มันมีปลาช่อนทะเลด้วยนะทุกคนแต่ว่าโบก็ไม่แน่ใจว่าปลาช่อนทะเลอ่ะคือมันอยู่ตรงไหนตัวไหนเพราะว่าเหมือนกับปลายังไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนก็ พามาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนเนาะ เนี่ยตู้เขายังแบบปลาน้อยอยู่แต่ว่ามันอาจจะว่ายอยู่ด้านรอบๆ เจอตู้ปลาโนรีครีบยาวนะคะ ครีบมันยาวจริงๆด้วยอ่ะ ลายมันเหมือนพวกปลาการ์ตูนปลาใต้น้ำทะเลลึกเลยน่ารักมาก จะบอกว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งกลับมาเริ่มทำใหม่นะคะก็จะเข้าฟรีนะคะ ฟรีและฟรี มาเที่ยวกันเยอะนะ เข้ามานะคะทุกคนก็ที่จอดรถก็จะแบบกว้างขวางเยอะมากนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ จุดนั้นนะคะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งปะเราเดินไปกันทุกคนคะเมื่อกี้นี้บอกก็ว่าโบจะเดินกลับออกไปแล้วนะแต่ทำไมรู้เปล่าด้วยความที่สายตายาวมากก็แอบเห็นมีข้างหลังนะคะมีเลี้ยงเต่าอ่ะเห็นมีขาเต่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ด้านข้างของโบนะคะก็จะเป็นแบบป่าชายเลนนะคะมี ทะเลสาบเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย คือพอยามเย็นเวลานี้ก็ประมาณ5 โมงเนอะก็เนี่ยบรรยากาศก็จะดีแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ามานั่งพักผ่อนเหมือนเป็นสวนสาธารณะเบาๆเลยนะ แอบเห็นเจ้าตูบ มันยืนอยู่ตัวเดียวเที่ยว อยู่ตัวเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมเต่ากันจ้ะ ค่ะจะเป็นบ่อเต่านะคะที่เขากำลังเลี้ยงเต่ากันไว้นะทุกคน ก็ จะอยู่ในตู้กระจกใสแบบนี้เลยนะคะ เลยพี่ให้อาหารเต่าอยู่เหรอคะ
ครับผม
ให้อะไรเป็นอาหารเหรอคะ
เนื้อปลาครับ
โอ้ ในนี้มันมีกี่ตัวคะพี่
มี3 ตัวครับ
หรอหนูอยากเห็นตอนที่พี่ให้จังเลย ไหนขอดูอาหารหน่อยค่ะ ตุ๊กตุ๊กอ๋อนี่เป็นเนื้อปลา ไหนคะ3 ตัวหนูเห็น1 ตัวแล้วเมื่อกี้
มันแอบอยู่อะครับ
แล้ววิธีเรียกยังไงคะ
ผมก็ไม่แน่ใจมันอายคนอยู่อะครับ
มันก็จะแอบแอบมองอยู่เนาะ เหมือนจะมีมาอยู่ข้างๆตู้แค่ตัวเดียวทุกคน ตอนไปดำน้ำเกาะเต่านะยังไม่ใกล้ชิดขนาดนี้เลยนี่ไงฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยเหมือนเขารู้เขาหลบกล้องอ่ะ จ๊ะเอ๋ น้องเต่า ยูฮู ยูฮู ฉันหิวฉันหิว อุ้ยข้างในลึกๆเห็นแล้วมีอีกตัวหนึ่ง เป็นเต่ากระนะทุกคนดูดีขาเขาจะแบบมีกระนะโอเคค่ะทุกคนก็ โบก็ได้พาทุกคนนะคะมาเที่ยวศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ แล้วก็มาชมบ่อเต่าเรียบร้อยแล้วจริงๆเขาไม่ได้เปิดให้ชมนะโบก็พาทุกคนเดินทะลุด้านหลังมาเลยเนี่ย <laughs> อาศัยช่วงชุลมุนช่วงนี้เขากำลังจะปิดแล้วอ่ะทุกคนก็ประมาณ5 โมงเย็น เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดา เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่จุดมหาชนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปปิดคลิปกันตรงนั้นเลย ตามมาค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนมุมมหาชนเลย จัดได้น่ารักมากๆนี่นะคะถึงแล้วสมุทรสาคร ชิง โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ขอปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยนะคะตรงปานิโมนี่ เป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะคะก็ ยังไงคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคนโบด้วยนะคะและยังไงอยากให้ไปไหนอีกนะคะก็ลองพูดคุยกันไว้ด้านล่างเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย ว้าว ถึงแล้ว